สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากกลุ่มที่ เก้า ชั้นม สามจุดแปด โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม จังหวัดเชียงรายค่ะ ดิฉันเด็กหญิงโยสิตาอินทจักร เลขที่ ห้า
ดิฉันเด็กหญิง Panasaya Tungkaburee เลขที่สิบสี่
ดิฉันเด็กหญิงนภาพัฒน์ ชัยพยุงพัฒน์เลขที่สิบสามค่ะ
กลุ่มพวกเราทำโครงงานชื่อว่าถังขยะสุดว้าวค่ะ ที่มาและความสำคัญคือ เวลาที่เราจะเปิดปิดถังขยะในแต่ละครั้ง ถ้าถังขยะที่มีฝาปิดและเปิดนั้น เราก็ต้องเราก็จะต้องใช้มือเราเปิด ทำให้มือเรามีกลิ่นเหม็น อีกทั้งเวลาที่ถังขยะปิดอยู่ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าถังขยะจะเต็มเมื่อไหร่ เราจึงคิดถังขยะสุดว้าวนี้ขึ้นมาค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานคือ เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ
อุปกรณ์ Input ก็จะมี Light Sensor แล้วก็สวิตช์ค่ะ ส่วนอุปกรณ์ Output ก็จะมีมอเตอร์ ลำโพง แล้วก็หลอดไฟค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงานก็คือ เมื่อเราเอามือไปปิด Light Sensor และมีค่าแสงที่ต่ำกว่าที่ตั้งไว้ เซอร์โวจะทำงานและจะทำให้ฝากล่องเปิดค่ะ และเมื่อขยะเต็มและขยะไปดันสวิตช์จะทำให้มีเสียงผ่านลำโพงเปียโซทำให้มีแสงผ่านหลอดไฟ แอล อี ดี แล้วก็จะแสดงผลทางหน้าจอเป็นคำว่า full ค่ะ
และนี่คือการสาธิตการทำงานของถังขยะสุดว้าวนะคะ และเมื่อถังขยะเต็ม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ